สวัสดีครับ วันนี้มะตูมจะมารีวิวรถแมคโครคันใหม่ครับ นี่ซื้อแมคโครมาใหม่เลย มาดูแมคโครจริงขุดด้วย แมคโครตาตุน โอ้แมคโครตาตุนชอบไหมลูก ชอบไหม ไหนไหนจกแบบตาตุนดิ โอ้โห นี่จกแบบตาตุนเลย แมคโครตาตุนนี่ตาตุน มะตูมก็ขึ้นแมคโครตาตุนอยู่บ่อยๆนะครับ ไปแล้ว อันนี้แมคโครตาตูม ไปแล้ว แมคโครตาตูมไปแล้ว โอ้โห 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 ไหนจกหน่อยจกหน่อย โอ้โห ไหนไหนจกยังไง จกอย่างนี้ จกอย่างนี้ หันหน้าไปทางนู้นลูก หันหน้าไปทางนู้น เออ หันหน้าไปทางนี้ ไป อ้าว แมคโคร ชอบไหม เออ ไหนไหนไหนไปสินั่นตาตุ่นปิดแล้วตาตุ่นปิดแล้ว ไปดูสิทำอะไรลูก ไปดูใกล้ๆไหม ไปดูใกล้ๆไหม เออ อ่ะไป <laughs> ตาตุ่นเรียกตุ้ม ตาตุ่นเรียกตุ้มนะ โอ้โห โอ้โห
ตามึงวันนี้สบายเลยมั้งเนี่ยวันเนี้ย
ควง4 วัน โอ้ยเข็นไปทางนู้น เข็นไปให้ตาตุ่นดูสิ
เมื่อคืนได้นางกันนะตุนได้หนาน่ะ
ไป เดี๋ยวหงายหลัง ไป ไหนจกยังไง จกดูสิ โอ้โห จกอย่างนี้ จกอย่างนี้ เอ้า จกหิน จกหินไป โอ้จกหินได้ด้วย จกหินได้ด้วยเนี่ย จกหินได้ด้วย ไป โอ้โห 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 ระวังไง <laughs> เจ็บมากไหม เออ ไม้ เอาไปทิ้ง เออ ไม้เอาไปทิ้ง นู่น ตุนฟีเวอร์แมคโครแล้ว จกตรงนี้แล้ว ไปดูสิ ไปดูใกล้ๆเร็ว ไป เข็นไปที่ตุน เข็นไปที่โคตุนไป ไป เร็ว เข็นไปที่โคตุนตรงนู้น ตรงเรียบๆ ตรงนี้ ไป หยุด เอานั่ง ไหน เข็นไปไหน อ๋อ เข็นไปตรงนู้น เห็นแมคโครไหม?